สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาดูหน้างานที่ แถวทุ่งสงครับ แถวนี้ น้ำเป็นหินปูนเยอะมาก คือลูกค้าเขา ระบบกรองน้ำที่เป็น ประปา บาดาล ก็มีอยู่แล้วครับ คือเขามีระบบประปาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะกรองหินปูน ออกจากน้ำดิบได้ ก็เลย มาคุยกันกับลูกค้า ว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้าง หลังจากที่เสนอไปแล้วก็ ลูกค้าตกลงจ้าง ก็มาติดตั้งระบบ นี่เป็นถังกรอง เรซิน นี่เป็นถังพักน้ำ แบบฝังดิน ติดตั้งสวิตช์ลูกลอยตัดน้ำเต็มแล้วก็ตัดน้ำแห้งอย่างละตัว ก็มาดูในห้องปั๊ม ก็จะมีปั๊มกรองแล้วก็ปั๊ม สูบน้ำเกลือ นะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นถังน้ำเกลือ ติดมอเตอร์กวนข้างบน นะครับ นี่ก็เป็นตู้ควบคุม ทีมช่างติดตั้งทำงานล่วงหน้ามา4 วันแล้วครับ ตอนนี้ก็ มาดูความเรียบร้อย แล้วก็ เตรียมที่จะ ทดสอบระบบครั้งแรก